สวัสดีครับ พบกับรายการ GGB Class Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition ครับ ภาค 0.7.5 นะครับ ก็จะมีรีฟเราไปจอยเซิร์ฟฝรั่งนะครับ จอยได้นะครับ อันนี้ผมชื่อไซมอนนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ว้า แม่งชอบแกล้งผมครับ ดูมันดิ ดู เอาไอเวนโดนไล่ออกครับ เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไปใหม่ ถ้าผิดพลาดไปหรือผมพูด ไอเวนไปก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็จะ ผมจะออกทำไมล่ะครับ อะไรวะ ทางนี้ไม่ได้ผมก็ไม่อัดนะครับ ให้กินครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้แล้ว